Get back. Get back. Get back. Get back.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Follow Me กับ
Follow me เรื่องดีๆที่คุณต้อง follow นะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้แท็บกับพี่อ๊อฟได้มาเจอกันครั้งแรกของรายการนี้ดีใจมาก
ใช่ครับ ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับผม VJ ออฟ แล้วก็
แท็บบี้ค่ะ
ครับผมอันนี้เนี่ยเราเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกอย่างที่แท็บบี้บอกนะครับ
ใช่แล้ว นานๆที AF6 จะได้เจอกัน
ดีใจไหม
ดี
<laughs> แสดงว่าน้องบอกว่าดีใจแน่นอนครับหน้าตาแบบนี้นะครับ
<laughs> เนอะก็คิดถึงเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกัน
อ๋อ นี่เราจะบอกว่าเราอยากจะแสดงความรักในแบบรุ่น6ครับ
อ่ะถูกต้องคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับพวก AF7 พวกมีน ปอ กรีน น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยเขาแสดงความรักกันอย่าง
ครับ
hardcore
hardcore เลยเหรอ
hardcore มาก
คือด้วยฝีปากหรือว่าเรื่องอะไรฮะ
ฝีปากค่ะแบบโอ้โหดุเดือดเผ็ดมันมากเขารักกันเขาวิธีแสดงความรักเขาเป็นอย่างนั้นแต่
อ๋อ ตายตายตาย
AF6 ไม่ใช่ค่ะเรามีสกุลรุนชาติกว่านั้น
ไม่ใช่ครับ ครับนิ่มนวลหอมหวานนะครับขอกอดทีนึง ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้น
เอ้ย
เอ้ยโอ้ยพอเถอะ
โอ้ย
กลับมาที่หัวข้อ SMS ประจำสัปดาห์กันดีกว่าค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์หัวข้อ
อดเลย ครับผม
SMS ก็เป็นหัวข้อใหม่
ครับผม
ค่ะดาราคู่รักคู่รังคู่ไหนที่คุณอยากเห็นเขากลับมา
คบกันมากที่สุดนะครับส่ง SMS มาได้นะครับที่
ใช่แล้ว
4827235 ครั้งละ3 บาทนะครับทาง True Move และ True Move H ครับ
ใช่แล้วค่ะพี่อ๊อฟอยากให้ใครกลับมาคบกันใหม่บ้าง
โอ้โห
คู่ไหนก็ได้นะจะเป็นดาราฮอลลีวูดดาราไทยหรือ AF อย่างพวกเราก็ได้
จินตลา
ฮะ
มีไหม
จินตลากับสันติสุขเหรอ
อ่าฮะ
โอ้ยนั่นมันสมัยแบบสมศรีสองสี่โอ้ยฉันแบบเกิดไม่ทัน
เก่าไปเหรออ๋อ
พศอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะเราเอาเป็น พลอยกับโดมก็ได้
อันนี้เห็นด้วยชอบมากเหมือนกันอยากให้พลอยกับโดนกลับมาคบกันใหม่
นะครับ แล้วก็แท็บบี้กับกริดด้วยนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้กลับมาคบกันนะครับ
เราไปคบกันตอนไหนเหรอแทบกับพี่กฤษเนี่ย
อ๋อเหรอนะฮะ
ไม่เคยคบกันนะคะ
อะไรแท็บบี้อ่ะ
แท็บเหรอแท็บก็ อยากให้คู่ฮอลลีวูดละกันฮอลลีวูดก็อย่างเช่นแบรดพิตต์กับ
ล่าสุดเลยใช่ไหม
แองเจฮะ
อ๋อไม่ใช่สิ
แบรดพิตต์กับแองเจลิน่าโจลี่ไงเขาเลิกกันแล้วเราอยากให้เขากลับมาคบกันใหม่คนสวยหล่อก็คู่กัน
อ่าฮะ เขาเลิกกันแล้ว ครับผมก็ส่งกันเข้ามาได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราฝากอีเมลไว้
แล้วก็
อีกครั้งหนึ่ง
ช่องทางการติดต่อของพวกเรานะคะเข้าไปที่ไหนคะ
afchanneltv@gmail.com นะครับแล้วก็สำหรับช่องทางทาง Facebook ของพวกเรานะครับ Facebook Fanpage AF Channel นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะติดตามข่าวสารของพวกเราหรือว่าเข้าไปโหลดโหวตชม MV Single ของพวกเราทุกอย่างนะคะเข้าไปที่
ครับ
www.truemusic.com ค่ะ
ใช่แล้วละครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับในวันนี้
ใช่แล้วค่ะวันนี้
หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันนั่นก็คือ
เรื่องเกี่ยวกับสุนัขค่ะ คุณผู้ชมมีสุนัขที่ตัวเองชอบเลี้ยงหรือว่าชอบแบบชอบเป็นการส่วนตัวพันธุ์อะไรกันบ้าง
อ่าฮะ ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทายนิสัย
ครับ
ทายใจคุณผู้ชมที่ชอบเลี้ยงสุนัข
เดี๋ยวลองนึกเอาไว้นะครับว่าคุณชอบสุนัขพันธุ์ไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะนึกไว้ด้วยว่าเราชอบแบบไหนนะครับ
ใช่เอ๊ะมีพันธุ์อะไรบ้างนะคะพี่อ๊อฟ
ก็จะมี พันธุ์เทอเรียนะครับชิสุ
เทเรียชิสุ
คอกเกอร์นะครับ
ปักกิ่ง
อ่า
หรือแม้แต่หลังอานพันปักพันโดเบอร์แมนอุ้ยมีเยอะแยะมากมายค่ะซึ่งเราจะมาอัปเดตกันในช่วงหน้านะคะก็ติดตามอยู่กับพวกเราด้วยค่ะแต่ตอนนี้
อ่าฮะ ถูกต้องครับ ช่วงนี้เราก็ ต้องพักชม MV กันก่อนนะครับ
ใช่ค่ะกับเพลงนี้เลยค่ะรักล้านไมล์ของ Good Afternoon ค่ะ กลับมา ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Follow Me
ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับกับ SMS ประเด็นนี้เลยนะครับคู่รักคู่ร้างคู่ไหนนะครับดาราที่คุณอยากจะให้กลับมาคบกันมากที่สุดนะครับ
ใช่แล้วค่ะส่งมาที่
ส่ง SMS มาที่ 4827235 ครั้งละ 3 บาทสำหรับ True Move แล้วก็ True Move H ครับ
ใช่แล้วค่ะเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยเราพูดค้างกันไว้เกี่ยวกับเรื่องทายใจจากนิสัยจากสุนัขตัวโปรด
อ่าฮะ
คุณผู้ชมมีสุนัขตัวโปรดไว้ในดวงใจกันแล้วใช่ไหมคะ
อืม
นั่นแหละพี่อ๊อฟชอบอ่ะเดี๋ยวเราไว้ก่อนแต่นี้
เอ้ย ผมบอกตอนนี้ไม่ได้
ทำไมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันเป็นความลับระดับประเทศระดับชาติขนาดนั้นเลยเหรอ
ถูกต้องเดี๋ยวรู้หมดครับว่าผมชอบสุนัขแบบไหนอะไรประมาณนี้
<laughs> งั้นเดี๋ยวแทบก็อุบไว้ด้วยเหมือนกันแต่เขาบอกว่านี่เราไปทำโพลมานะคะ
อ่า เหรอ
เราไปทำสวนดุสิตโพล pole dance
โอ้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 เยี่ยมเลยครับดีมากอ่ะแล้วไงต่อ
pole dance ไม่ใช่ เกี่ยวกับว่าเด็ก AF เนี่ยชอบสุนัขพันธุ์ไหนมากที่สุดมีอยู่สุนัขอยู่พันธุ์หนึ่งเด็ก
อ๋อ เหรอ
AF ชอบมากแต่ว่าเราอุบไปก่อน
พัน เอาอุบไว้ก่อน
เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตทีหลัง
เรามายังไงไล่ทีละพันกันดีกว่าเนาะอ่าครับผม
ไล่ทีละพันธุ์กันดีกว่านะคะกับพันธุ์แรกค่ะพันธุ์คนที่ชอบสุนัขพันธุ์เทอเรียค่ะพันธุ์เทอเรียน่ารักเคยรู้จักไหม
ครับผม เป็นแบบแนวเขาเรียก ผมขนตรงๆหน่อยนะครับ
ใช่ใช่มันจะคล้ายๆคล้ายๆพุดเดิ้ล
แต่ดูเขาเรียกอะไร
แต่ว่าขนหยิกไม่เท่า
ถ้าตัวสกปรกแล้วจะเหมือนหมาวัดมากเลยอะ
ไม่จริง <laughs> น่ารักจะตาย
จริงๆดูแบบขนแบบไม่ค่อยเท่าๆกันเท่าไหร่
ใช่แต่ว่าขนมันจะแบบยาวเนี่ยก็ต้องดูแลรักษากันนิดนึงถ้าไม่ดูแลรักษามันจะเหมือนผ้าคีริ้ว
ครับ
ผ้าคีริ้วเดินได้นะคะเขาบอกว่าคนที่ชอบสุนัขพันธุ์นี้เนี่ยเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น
อืม
ข้อดีนะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยเป็นคนโกรธง่ายแล้วก็อารมณ์แปรปรวนมากๆเล
ครับ โอ้โหนี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาอารมณ์ไม่ดีนะครับสุนัขตัวนี้เนี่ย
ย ค่ะ
เขาเราไปเล่นกับเขาเนี่ยแล้วเขากัดได้เลยนะ เออเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นะฮะไม่ดีนะฮะ
มันจะขี้หงุดหงิดมากเลยอะหมาพันธุ์เนี้ย
<laughs> ก็ต้องดูฮะสำหรับ
ก็เป็นไปได้ถ้าเกิดคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์แบบไหนเนี่ยตัวเองก็อาจจะเป็นคนแบบนั้น
อืม เฮ้ยคล้ายๆดีกว่า
<laughs> แบบคือมันแบบว่าจริตจะคล้ายๆกันไง่เจ้าของกับหมา
<laughs> อาครับผม เรามาดูอีกพันหนึ่งนะครับพันนี้ชิสุโอ้
ซูชิ
ซูชิไม่ใช่หมา
<laughs>
นะครับ พันนี้นะครับจะคล้ายๆกับ
มันจะ hyper
จะแบบคึกๆหน่อยนะฮะจะ ชอบเล่นนะครับขี้เล่นแล้วก็เอาโอ้ยพอดีผมไม่ชอบหมาแล้วครับ นะฮะ
<laughs>
เขาบอกว่าพันธุ์ชิสุเนี่ย จะเป็นคนเปิดเผยจริงใจ
ใช่
ด้วยความที่นิสัยของเขาเนี่ยจะชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็ข้อเสียของเขาเนี่ยจะเป็นคนแบบใจโลเลครับผม
ใจโลเล
เหมือนเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้
เออ
หรือเปล่า
เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าแทบเคยเห็นข้างบ้านเนี่ยเลี้ยงหมาพันธุ์นี้เพราะแล้วมันเป็นหมาชิสุเนี่ยเป็นหมาประเภทที่แบบ
อ่า อืม
มันเปิดเผยมากเวลามันยิ้มมันก็จะยิ้มกว้างมากแล้วมันก็จะแบบว่าแบบ
ครับ
คิดยังไงมันก็แสดงออกอย่างนั้นดีใจมันก็ดีใจสุดๆอะไรเงี้ยกดแบบตรงๆก็จะดูเป็นคนแบบเป็นหมาเปิดเผยมากอะไรเงี้ยค่ะ
เออใช่ใช่เป็นคนตรงๆหรือเปล่า นะฮะ ครับผมก็สำหรับ
ก็ ทำโพลมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ชอบหมาพันธุ์นี้เนี่ยเด็ก AF ส่วนใหญ่เนี่ยชอบน้อยเหมือนกันนะประมาณ
อือฮึ
2%
2%
น้อย
อ้าวแล้วพันธุ์นี้คนไม่ชอบเหรอ คนชอบเยอะไหม
คนส่วนใหญ่อาจจะชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็ก AF อาจจะมีแบบนิสัยที่แบบว่าเหมาะกับสุนัขพันธุ์อื่นมากกว่าเด็ก
ครับผมอ
AF อาจจะไม่ค่อยืเป็นคนแบบว่า
ม
ยิ้มกว้าง <laughs> เราจะยิ้มกันแบบว่าสงวนท่าที
<laughs> อันนั้นคงไม่ใช่ผมครับผม อ่าฮะ
ยิ้มแบบสวย
โอเคก็ผ่านไปกับชิสุครับเรามาดูพันธุ์ต่อไปดีกว่าพันธุ์อะไรเอ่ย
ๆค่ะ พันธุ์ต่อไปอุ๊ยพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่น่าหัก <laughs> น่า
เป็นหน้าหักหัก
มา
ตัวเตี้ยๆขาสั้นๆหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะเชิดเราก็ว่ามันสูงสัก8 เมตรนั่นคือหมาพันธุ์ปักกิ่งนั่นเองค่ะ
อ๋อ อ่าฮะข้อดีของเขา
มา ข้อดีของคนที่ชอบเลี้ยงหมาพันธุ์นี้เป็นคนมีไหวพริบ
อ่า ครับผม
แต่ มีทิฐิสูง
อื
ก็คล้ายๆกับสุนัขพันธุ์นี้เพราะว่าเขาบอกว่าสุนัขพันธุ์นี้เนี่ยพวกฮ่องเต้ฮองเฮาเนี่ยสมัยแบบราชวงศ์จีนแมนจูหมิงอะไรเงี้ยเขาจะชอบเลี้ยงกันใช่ป่ะ
ม อือฮึ อ่า
มันก็จะแบบว่าหน้าหักหักตัวเตี้ยๆแต่ว่าเชิด
แล้วเขาจะดูเชิดๆหน่อยนะ ดูสง่างามแต่ว่าตัวแค่เนี้ยนิดเดียว
ใช่
นะครับ
ใช่
อืม
คุณผู้ชมต้องเห็นแล้ว
AF กี่เปอร์เซ็นต์ที่ชอบ
ก็ไม่มากค่ะประมาณ 3%
3%
ใช่เรา
และไอ้เปอร์เซ็นต์ที่เหลือไปอยู่ไหนหมดตายแล้ว
เด็ก AF เนี่ยเป็นไม่ค่อยเตี้ยและเชิด
ครับผมเรามาดูต่อไปกันเลยครับ
ใช่ค่ะหมาพันธุ์ต่อไปนะคะเป็นหมาพันธุ์ที่สวยงามน่ารัก
ที่หูยาวๆหรือเปล่า
ใช่แล้ว
นั่นก็คือพันธุ์ค็อกเกอร์นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ข้อดีของ นิสัยคนที่ชอบสุนัขพันธุ์นี้นะครับ
เราชอบ
มีความอดทนสูง
<laughs>
คนนี้มีความอดทนอดกลั้นนะครับใครแกล้งนะครับพิงแกล้ง หรือว่าแอนแกล้งก็ยังอดทนอยู่ได้นะฮะ
ก็จริง <laughs> ก็โดนล้อเรื่องดำเรื่องอะไรอย่างนี้ประจำอ่ะก็ทน
<laughs> โอ้ใช่ใช่นี่ดีนะเนี่ยพี่เขาทำไฟมาให้นะเนี่ย
ทำไมคะ
ก็นี่ไงไฟอ่ะดูดิไฟตกตรงแท็บบี้ขาวป่ะ
ใจร้ายอ่ะ
อ่า
เราอดทน
นะครับแต่ข้อ
เราไม่โกรธค่ะเราเป็นคนใจเย็น
ดีมากเลยนะจ๊ะข้อเสียนะครับนั่นก็คือชอบเอาชนะผู้อื่นเสมอครับ
ไม่จริงหรอก
เนี่ยเห็นไหม <laughs> แค่นี้ก็ไม่ยอมแล้วครับจะเอาชนะผมแล้วครับ
ไม่จริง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 
โอ้โห ไม่รู้ครับจริงไม่จริงไม่รู้นะครับแต่ว่า AF นะครับชอบถึง 8% เหมือนกัน
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หมาพันธุ์นี้เป็น popular จริงๆเลย
ครับยังเหลืออีกตั้งหลายเปอร์เซ็นต์นะครับไม่รู้ว่าไปอยู่ที่พันไหน
ใช่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะปิดเบรกกันไปนะคะแทบขอฝากผลงานใหม่ล่าสุดของพี่สาวของแทบคนนี้ก่อนค่ะพี่พัชชาค่ะกับซิงเกิลใหม่ทนไม่พอรอไม่ไหว
ครับ อืม ครับ
เฮ้ยชื่อเพลงน่าสนใจมากจริง
น่าสนใจจริงๆนะฮะแล้วก็ด้วยเสียงเขาแล้วเนี่ยโอ้โห
เป็นเจ้าแม่เพลงเศร้าเลยนะตอนนี้
ทุกซิงเกิลเลยนะครับ
ใช่บาดใจมากเขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ยพูดถึง
เพราะมาก
ผู้หญิงคือส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยมักจะเป็นแบบเป้านิ่งไงให้ผู้ชายบอกเลิกให้ผู้ชายแบบกระทำชำเราอะไรกับเราก็ได้
อืม เด็ดดมเด็ดดม
เด็ดดมเป็นดอกไม้ริมทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อะไรอย่างนี้ นะครับ
เพลงนี้บอกว่า
อันนี้ เหมือนกับว่า
ขอโทษที่แบบฉันรอเธอฉันทนไม่ไหวแล้วฉันขอเดินจากไปเพื่อไปเจอคนที่ดีกว่าดีกว่า
โอ้โห
แบบ พี่
อยากรู้เป็นยังไงนี่ต้อง
love เดี๋ยวต้องรอติดตามกันค่ะ
เข้าไปติดตามเลยนะครับได้ทาง www.truemusic.com ครับเพลงนี้น่าสนใจ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่า แบบว่ามีอะไรมาอัปเดตพวกเราจะแจ้งข่าวสารให้ทราบกันอีกทีนะคะแต่ว่าตอนนี้เราพักไปชม
ได้เลยครับ
MV กันก่อนดีกว่าค่ะกับเพลง Safe and Sound ของ Taylor Swift นะคะ featuring The Civil Wars ค่ะ กลับเข้ามาสู่เบรกที่ 3 หรือเบรกสุดท้ายของรายการ Follow Me ค่ะ
ครับผมย้ำประเด็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดาราคู่รักคู่ร้างคู่ไหนครับที่คุณอยากจะให้ย้อนกลับมาคบกันมากที่สุดนะครับส่ง SMS ได้มาที่ 4827235 ครับครั้งละ3บาททาง True Move H และ True Move ครับ
ค่ะอยากให้พี่อ๊อฟกับน้องเต๋ากลับมาคบกันใหม่ก็ส่งกลับมาได้
<laughs> โอ้ยขาวจังเลยพี่ก็อยากจะกลับมาคบกันนะจ๊ะ
อุ้ยตายแล้วพี่ ขาวจังเลยพี่แท็บก็เห็นด้วยค่ะ
ใช่ เปลี่ยนดีกว่าเอาเป็นพันธุ์สุนัขดีกว่านะจ๊ะ
โอเค เอามาอัปเดตเรื่องทายนิสัยจากสุนัขตัวโปรดของคุณกันต่อค่ะเราเมื่อกี้เราค้างพันธุ์อะไรไว้บ้างนะพี่
เหลือคอลลี่ครับโดเบอร์แมนแล้วก็พันธุ์ไทยหลังอานนะครับ
แล้วก็พันปัก
พันธุ์ปักด้วย
เนี่ยแหละมันไอ เปอร์เซ็นต์ที่เด็ก AF ชอบมากที่สุดเนี่ยนะสุนัขเนี่ยอยู่ในหนึ่งในเนี้ยแหละไม่อันใดก็อันหนึ่ง
ลองทายดูนะครับ
ลองทายดูค่ะ
เรามาเริ่มกันพันธุ์แรกก่อนเลยไหม
ค่ะนั่นก็คือ
คอลลี่ครับผม
หมาเลี้ยงแกะ
อันนี้นี่เป็นสุนัขที่เรียกได้ว่าสง่างามนะครับแล้วก็ขนสวยมีความว่องไวนะครับแล้วก็ถือได้ว่าเป็นสุนัขที่ฉลาดที่สุดสายพันธุ์หนึ่งเลยนะ
ใช่แล้วเขาบอกว่ามันเป็นหมาแบบว่าที่สมมติว่าถ้าเกิดแม่มันคลอดมันออกมาอย่างเงี้ย แล้วถ้าแม่มันเลี้ยงแกะเป็นก็แค่แบบเอามันไปอยู่กับแม่มันอะสักพักลูกมันก็จะเลี้ยงแกะเป็นเหมือนแม่มันเลย
จริงป่ะ โอ้
ฉลาดมาก
แล้วถ้าแม่มันเลี้ยง เลี้ยงวัวเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงแมว
มันก็อาจจะเลี้ยงปลาเป็นเลี้ยงแมวเป็นว้าย
อ๋อเหรอ
มันจะนั่งแกะปลาทูให้แมวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หมาเลี้ยงแกะหมาจะไปเลี้ยงแมวเลี้ยงปลาได้ไงแล้ว
<laughs> ครับ อ๋อฮะ เอา ครับผม
ไม่ใช่เกษตรกร
ข้อดีดีกว่าครับ
ข้อดีของคนที่ชอบเลี้ยงหมาพันธุ์คอลลี่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นคนที่
มั่นใจในตัวเอง
เป็นคนมั่นใจในตัวเองแล้วก็ข้อเสียก็คือเป็นคนไม่มีความรอบคอบ
นะครับ อ๋อทำไมล่ะ
คืออาจจะมั่นใจในตัวเองอะแต่ว่าแบบไม่รอบคอบอะ
อ๋อแต่ว่าจริงๆแล้วสุนัขพันธุ์นี้เนี่ยใครได้เลี้ยงเนี่ยเขาจะบอกว่าต้อง ให้เขาวิ่งนะวิ่งต้องให้เหนื่อยเลยออกกำลังทุกวันเลยนะครับถ้าอยู่เฉยๆแล้วเนี่ยก็จะมีแบบเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่ ปัญหาทางจิต
มัน ใช่ใช่
ใช่เพราะว่ามันเป็นหมาที่ต้องการการระบายออกแบบออกแรงตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหมา
ใช่ครับผม
hyper นั่นเองโอเค
อ่า ก็ประมาณนั้นนะครับ
เด็ก AF ที่ชอบหมาพันธุ์นี้น้อยมากมี
ใครอ่ะ
1%
อือหือ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
นะครับ
<laughs> ยังเป็นปริศนากันอยู่
แต่ว่าอันต่อไปนี้รู้แน่นอนเลยว่าเป็นใคร
ใครคะ
1%นั้นก็คือผมเองครับผม
นั่นคือพันธุ์
โดเบอร์แมนครับ
เย
เย้
พี่อ๊อฟชอบโดเบอร์แมนเหรอ
้ใช่แล้ว
โอ้ยเขาบอกว่าหมาพันธุ์นี้เนี่ยแทบจำได้ตอนที่แทบเด็กๆเนี่ยมันจะมีข่าวว่าชอบกัดกินเด็กชอบ
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยพี่อ๊อฟเป็นคนชอบกัดกินเด็กด้วยหรือเปล่า
พี่ชอบตรงนี้แหละครับผมเป็นแบบอะไรที่ชอบกินเด็กมากเลยนะครับ
อร่อยไหมคะเฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นครับไม่มีเลยครับไม่มีจริง
ไม่มีไม่มี
นะครับพันธุ์นี้นะครับข้อดีของ คนที่ชอบนะครับนั่นก็คือ ปากกับใจตรงกัน
อ้าวพี่อ๊อฟเป็นคนปากกับใจตรงกันหรือเปล่าคะ
ใช่พี่เป็นคนตรงๆเลยนะครับ
ทับสวยไหมคะ
สวยมากจ้ะ
<laughs> นั่นไงทับก็เชื่อ
แท็บโทษนะยืนขยับมาข้างหน้าพี่หน่อย
ไม่
ไฟไงไฟ
ใจร้า
มันจะได้แบบพอดีกัน
ย ฉันไม่เชื่อแล้ว
<laughs> เอามีความอดทนสิอย่าเพิ่งทำอะไรพี่นะ
ไม่ความอดทน ใช่ค่ะอดทนอดทนแต่ข้อเสียของคนที่ชอบหมาพันธุ์โดเบอร์แมนเนี่ยนะเขาบอกว่าคนไม่มีความรับผิดชอบ
ครับข้อเสีย เฮ้ย <laughs> อ้าวจริง
<laughs> จะเปลี่ยนกลับลำไหม
ก็ประมาณนั้นนะครับก็
คือเป็นคนปากกับใจตรงกันคืออาจจะแบบว่า
บางทีเรา
พูดตรงอะเนาะว่าแบบน้องแท็บบี้มาเดินเข้าไฟหน่อยไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันทำร้ายจิตใจใครไปแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบอะไรใดๆทั้งนั้น
ใช่ ครับผมมันแก้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ
AF6 รักกัน
ก็ AF ที่เลือกก็มีอยู่ประมาณ 1% นะครับ
นั่นก็คือ
ผมนั่นเองครับ
ค่ะ
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาเปลี่ยนเรื่องดีกว่านะครับเอาเป็นพันธุ์ต่อไปเลยแล้วกันนะครับพันธุ์นี้เด็ก AF ชอบมากที่สุดเลย
ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็คือพันธุ์
ปักนั่นเองค่ะหมาพันธุ์ปักนี่
ทำไมถึงได้ชอบกันนักหนา
เด็ก AF ชอบถึง 79% เลยนะ
หน้าตาเป็นไงครับพี่อยากรู้จริงๆเลยแท็บบี้ทำให้ดูหน่อย
เหมือนไหม
<laughs> โอ้เมื่อกี้เอามารวมกันหมดเลยนะครับทั้งคิ้วจมูกปาก
<laughs> พยายามอยู่คือมันก็แปลกนะมันเป็นหมาที่แบบหน้าตามันก็ไม่ได้แบบว่าจิ้มลิ้มโสภาอะไรแต่ว่าคนก็ชอบมาก
เหมือนกับว่ารู้สึกจะเป็นหมาพันธุ์ที่คนเนี่ยจะชอบแกล้งเขามากกว่าแบบมากๆอะฮะก็คือแบบจะแบบพอหิวก็จะเดินมากระเซาะกระแสะอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ มันจะอยู่อย่างเงี้ยน้ำลายก็ยืดๆตัวใหญ่ๆ
เราก็จะแกล้งเขาตอนนั้นนะครับ
<laughs> ใช่
เขาบอกว่าข้อดีนะฮะ
ข้อดีของคนที่ชอบหมาพันธุ์นี้นะคะผมเป็นคนใจกว้าง
นะครับ คนใจกว้าง
เด็กเอเป็นคนใจกว้างเป็นคนดีนั่นแหละแต่ว่าข้อเสียก็มาจากความเป็นคนใจกว้างเนี่ยแหละค่ะด้วยความที่คนใจกว้างมากเกินไปก็เลยอาจจะเสียท่าให้กับคนอื่นได้ง่ายๆโดนแบบหลอกโดนแบบด้วยความไว้ใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ข้อเสียล่ะ อ๋อก็โดนแกล้งอย่างนั้นอ่ะเนาะอ๋อก็คล้ายๆกันเลยนะ
ใช่แล้วเราก็ชอบแกล้งกันนะเนาะ
ครับผม
<laughs> ชอบ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้เราจะเป็นสุนัขกันแล้วเหรอ
<laughs> เราชอบดูพฤติกรรมหมามากเลยชอบเลียนแบบ
นะครับ พันธุ์ต่อไปเลยครับพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ของบ้านเราประเทศไทยนั่นคือพันธุ์ไทยหลังอานนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะเขาบอกว่าข้อดีของคนที่ชอบหมาพันธุ์นี้เนี่ยคือเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายก็เหมือนหมาพันธุ์ไทยหลังอานนะเนาะมันจะชอบเข้ามาแบบว่าป้วนเปี้ยนตามขาขอกินหนมขออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่บางทีก็เดินมาทำเป็นเหมือนอยากจะรู้จักนะแต่ก็ไม่รู้จักเดินผ่านวนๆอยู่อย่างนี้นะฮะ
<laughs> เออวนๆ
ก็พบได้ทั่วไปนะครับ
พบได้ทั่วไปค่ะ
แถวภาคอีสานสกลนครหรือว่าเวียดนามอะไรอย่างนี้ก็จะมี
อุ้ยพี่แถวบ้านก็มีไม่ต้องไปถึงไกล
อันนั้น <laughs> แล่เป็นเนื้อไปแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ซูชิ
อ๋อเหรอ
ก็เขาบอกว่าแต่ข้อเสียของคนที่ชอบหมาพันธุ์นี้เนี่ยก็คือทำอะไรไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอัน ก็แบบอีลุยฉุยแฉกกันไปวัน
ครับก็มีคนที่ชอบเหมือนกันนะครับ
ๆประมาณ
AF นะครับ
1%
ประมาณ 1%
ไม่รู้ใครแล้วก็ยังเป็นปริศนากันต่อไป
ใช่
<laughs> นั่นแหละค่ะ
ก็ครบแล้วนี่
ครบแล้วค่ะ
อ๋อเหรอเอ้ยแล้วพันธุ์ไหนที่แบบเนื้ออร่อยที่สุดอะพี่อยากรู้จังเลย
พี่อ๊อฟจะรู้ไปทำไมคะ
ไม่อยากรู้อ่ะ
นี่พี่จะกินหมาเหรอ
คือพี่อยากรู้ว่าพันธุ์นี้เนื้อแบบนี้มันจะเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
แทบว่ามันน่าจะเป็นพันธุ์ Old English Sheepdog เนี่ยเพราะว่ามันน่าจะมีไขมันในตัวทำให้เนื้อนุ่มเหมือนมัตสึสกโอ้
โอ้
ยไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยววันไหนพาพี่ไปชิมหน่อยแล้วกันนะ
โอ้ยหมาไม่ใช่เนื้อไก่
เอาละครับสรุปเลยแล้วครับว่า นิสัยก็อาจจะคล้ายๆกันนะเนาะ
ตรงกันบ้างไหมอยากรู้ว่าทุกคน มีแบบสุนัขในดวงใจแล้วตรงกันบ้างหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืม
อ่าฮะ
SMS มาบอกพวกเราก็ได้นะคะแล้วก็อยากจะฝากนิดนึงเรื่องของการเลี้ยงหมา
ใช่แล้วครับผม อืม
ถ้าเกิดว่าเลี้ยงแล้วเนี่ยไม่มีเวลาดูแลเนี่ยก็อยากจะให้แบบลองทบทวนใหม่ก่อนที่จะเลี้ยงนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ
เขาก็เป็นสัตว์ที่มีชีวิตจิตใจอะเนาะ
ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงนะเพราะว่าไม่ใช่แค่ให้อาหารอย่างเดียวนะต้องดูแลเขาเหมือนลูกคนหนึ่งอะ
ใช่แล้ว อืม ใช
แล้วก็แบบเดี๋ยวเป็นโรคต้องคอยสังเกตเขาด้วยนะครับ
่ อืม ใช่แท็บเนี่ยพยายามยุให้พี่กฤษเลี้ยงหมามากตอนนี้
ทำไมล่ะ
เพราะว่าแท็บอะเคยเลี้ยงหมาแล้วมันตาย
อ๋อ อือฮะ
ใช่เสียใจมากถึงทุกวันนี้2-3 ปีแล้วก็ยังเสียใจอยู่แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่ชอบเลี้ยงหมามากแม่ไม่ให้เลี้ยงอ่ะก็พยายามยุให้คนอื่นเพื่อนข้างๆอ่ะเลี้ยง
เหรอ
<laughs> พี่อ๊อฟเลี้ยงไหมเดี๋ยวแท็บเลี้ยงให้
<laughs> แล้วพี่ โอ้ย พี่แค่ตัวเองพี่ยังเลี้ยงตัวเองไม่รอดเลยครับผม
<laughs> เนี่ยแหละค่ะถ้าเกิดว่าใครมีหมาน่ารักน่ารักนะคะแท็บ จ้างเลี้ยง <laughs> อยากเลี้ยง <laughs> เลี้ยงให้เลี้ยงให้ชอบมากจริง
นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็ส่งอีเมลมาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับทาง
ได้เลย
afchanneltv@gmail.com ครับผมหรือว่าจะเป็น
ถูกต้อง
Facebook ครับ ทาง Facebook Fanpage AF Channel ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ติดตามข่าวสารของพวกเราโหลดบทชม
อืม
MV ของพวกเราซิงเกิลของพวกเรานะคะ
ครับ
ได้ที่ www.truemusic.com ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
แล้ววันนี้เราก็ต้องลาจากทุกๆคนไปแล้วค่ะ
ต้องไปกันก่อนแล้ว
ใช่แล้ว
นะฮะก็เจอกันใหม่นะครับกับรายการ Follow Me นะครับวันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ